สวัสดีครับ สวัสดีครับ เพชรจ้าอินดี้ออนทัวร์นะครับ ตอนนี้ผมพาเพื่อนๆ มาอยู่ที่เซเว่นนะฮะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูนะ เฮ้ยตอนนี้อยู่ไหนก็เมืองไหนก็
อ่าตรงลี่ เถาหยวนอ่ะ
อ๋อ สวัสดีครับ โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่เถาหยวนนะ เขาเรียกว่าจงลี่นะฮะ นี่คือเซเว่นครับ เซเว่นอีเลฟเว่น คือผมไม่ได้มีอะไรกับเซเว่นนะ แต่แค่อยากให้มาดูว่าเซเว่น ที่ Taiwan มันแตกต่างจากบ้านเราเป็นยังไง นี่นะฮะ นี่ครับเซเว่นอีเลฟเว่นเห็นไหมฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปชมกันนะฮะ คือผมชอบอยู่อย่างหนึ่งนะเซเว่นบ้านเขาเนี่ย มีห้องน้ำทุกที่问一下，台湾的 seven 的话呢，是每个地方每个 seven 都有厕所是吧？
呃，很多，大部分。
你看，大部分大部分啊，你看，นี่ครับผมได้พามาชมนะฮะ อันนี้คือของกินในบ้านเขา นี่ เห็นไหมฮะ อันนี้ให้ดูนะ ตรงนี้นี่ครับห้องน้ำ ให้ดูครับ นี่ห้องน้ำ อยู่นี่ มีคนมีคนเข้าพอดีนะฮะ นี่ตรงนี้คือไฮไลท์ เซเว่นที่ Taiwan คือร้อยละเก้าสิบเก้าครับมีห้องน้ำให้ใช้ โอ้โหตื่นเต้นมาก นี่ คือคนที่เคยมา Taiwan หรือว่าคน Taiwan หรือว่าใครก็ตามเถอะเป็นเรื่องธรรมดาใช่ปะ แต่ถ้าคนที่ไม่เคยมาหรือว่าไม่รู้เนี่ย เออตื่นเต้นนะ และนี่คือเครื่องดื่มครับ คือเขามีห้องน้ำให้บริการครับเห็นไหมฮะห้องน้ำอยู่ตรงนี้ อืมก็ดีนะฮะให้บริการ แล้วเขามีโต๊ะนั่งนะฮะ อ่านี่ครับเครื่องดื่มบ้านเขา นี่ดูนม อ่ะเดี๋ยวให้ดู คนไทยที่มาเที่ยว Taiwan นะฮะตอนนี้ฮิตมาก ฮิตมากนี่ อ่ะ เห็นไหมครับนี่คือนมฮะ นี่อ่ะเดี๋ยวให้ดูนะ นี่ครับอันนี้เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย นี่คือซอยมิ้วน้ำเต้าหู้ นี่คือชาเย็นฮะนมเย็น นี่ฮะคนไทยที่มาเที่ยว Taiwan นะ ซื้อ โหลดกระเป๋า เอากลับบ้านกันเยอะฮะหรือไม่ก็ฝากเพื่อนซื้อมาเยอะครับนี่ครับเห็นไหมฮะ นี่ครับเซตนี้เลยครับสามสิบบาทครับเซตนี้ฮะจากนี่ฮะ นี่มาถึงนี่เลยฮะ นี่เซตนี้ ผมผมกินแล้วนะคืออร่อยมากครับรสชาติสุดยอดฮะใช่ไหมคุณเล็กครับ
นี่ก็อร่อยนะอ่าอ่าใช่ครับผมอันนี้ก็อร่อยนะครับ
อันนี้คือรสรสอะไรฮะรสชาติอะไรฮะ
อันนี้อันนี้ไม่รู้ว่ารสอะไรครับแต่ว่ารู้ว่าอร่อยครับ
<laughs> <laughs> คือ
เนี่ย สี่ห้าวันนี้จะกินให้หมดทุกรสนะครับผม
นี่ฮะ
อ่า
มี
สี่ห้าวันนี้ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดรสชาตินะฮะนี่ฮะคนไทยที่มาเที่ยว Taiwan นะชอบ ชอบมาก เป็นนมฮะ
สิบสามสิบสามอ่า
เป็นนม เป็นชาเป็นกาแฟเย็น
ไหนสาไหนสาอ่า
อันไหนสาไหนสาให้สมอ อ่า นี่ฮะ
กาแฟครับ
นี่เซตนี้ฮะ นี่ครับแถวนี้นะฮะตรงนี้คนไทยที่มาเที่ยว Taiwan นะฮะชอบซื้อกลับไปเยอะมาก
แล้วก็อันนี้นะครับ มูกวา
มูกว่าเอ่อมูกฮะ
เหนียวหรู อ่ามูกวาเหนียวหรู
มูกว่าเดมา
อ่ามูกวามูกวา
อ๋อนี่อีก
ที่เมืองไทยมีขายนะครับแต่ว่าของที่เมืองไทยเป็นขวดครับผมแต่อันนี้เป็นกับ
อ๋อ นี่ครับ ส่งไปบ้านเราแล้วฮะส่งมาที่ประเทศไทยครับ
ประเทศไทยเป็น
เป็นขวดนะฮะแต่ที่ Taiwan นี่คือเป็นเป็นกล่องกระดาษนะฮะ นี่ นี่นะครับของขายบ้านเขามีมาม่าไทยไหมเอ่ย นี่ครับป๊อกกี้ครับ <laughs> ยอดฮิตครับป๊อกกี้บ้านเขาขายสามสิบห้านะฮะ นี่ นี่คือป๊อกกี้ฮะ
นี่ครับ
มาม่ามีไหมครับไหมฮะบ้านเราขายอะไรครับ
ที่เมืองที่ที่เมืองไทยประมาณสิบห้าหรือว่ายี่สิบบาทนะครับแต่ที่บ้านเขานี่สามสิบห้าบาทครับผม
นี่ครับ ป๊อกกี้นำเข้าจากไทยฮะที่
อ่าสามอันนี้สามสิบแปดโอ้โหแพงไป
ที่ไทยนี่คือสิบห้าบาทนะฮะ
อันนี้นี่สิบสองบาทครับที่เมืองไทยอ่า
Taiwan นี่คือสามสิบแปดบาทครับ สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามานะฮะ เอ บอกเลยฮะนี่ครับห้องน้ำให้ใช้เห็นไหมฮะตรงห้องน้ำ เกือบทุกที่ใน Taiwan นะฮะเรียกได้ว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มั้ง จะมีห้องน้ำให้ใช้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีมาม่าไหม เมื่อสักครู่อ๋อนี่มาม่าอยู่ตรงนี้ นี่ครับมาม่าไทยฮะ มาม่าไทย ขายเท่าไหร่เอ่ย ราคาอยู่ไหนวะ นี่ครับ มาม่า สามสิบบาทครับนี่
เฮ้ยมาม่าเมืองไทยมีไหม
นี่สามสิบบาท
เออบ้านเราสิบบ้านเราสิบสามบาทเอง
นี่ฮะมาม่า สามสิบบาท นี่ครับ ที่ Taiwan สามสิบบาทฮะที่ไทยเราแค่สิบห้าบาทสิบสองบาทฮะ เห็นไหมฮะก็เหมือนกับคนไทยที่กินมาม่าเกาหลีมาม่าญี่ปุ่นฮ่องกงอะไรเงี้ยฮะ นี่ นี่นะครับมาม่า บ้านเราสิบสองบาทที่ Taiwan นะครับสามสิบบาท นี่สามสิบบาทโอเคไปดูอย่างอื่นนะฮะ นี่คือซาลาเปานะฮะ ซาลาเปานี่คือไข่ไข่ เขาเรียกว่า
หายเยอะกัน
ชาเย่ตั้นไข่ใบชา
เออไข่ไข่ต้มชาไข่
เออไข่ต้มชาใช่ไหมไข่ต้มชาไข่ใบชานี่คือชาเย่ตั้น และนี่คือซาลาเปา โอ้โหสุดยอด นี่ข้าวโพด นี่ฮะ สินค้าไทย ที่เข้ามาขายก็เยอะนะฮะ นี่ครับให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่นะฮะนมเป็นขวดพวกนี้ฮะ ตอนนี้คนไทยฮิตมากครับคนไทยที่มาเที่ยว Taiwan นะฮะ ซื้อกลับกันโอ้โห คือมันมันหิ้วขึ้นเครื่องไม่ได้มันต้อง โหลดไปนะฮะ แต่มันเป็นขวดพลาสติกนะฮะ นี่ครับเป็นขวดพลาสติก นี่ขวดพลาสติกนะฮะ คือ แพ็กเกจเขาดีนะฮะขวดหนึ่งก็แค่สามสิบบาทเองวันนี้ผมกินไปสองรสชาติก็คือนี่ นี่ครับเป็นน้ำเต้าหู้เลยนะแล้วก็ไอตัวนี้เป็นชาเย็นสองตัวนี้ผมทานไปละ สองตัวนี้ครับสุดยอดครับรสชาติดี คนไทยชอบหิ้วกลับฮะ นี่คือเซเว่น Taiwan นะ ก็มีของไทยสินค้าไทยมาขายกันเยอะฮะ นี่ครับป๊อกกี้ ป๊อกกี้บ้านเขาสามสิบห้าบาทเห็นไหมฮะ ของไทยขายแค่ประมาณสิบห้าบาทสิบสี่บาทใช่ไหมฮะ นี่คือสามสิบห้าบาท สี่สิบกรัมฮะ นี่ครับสี่สิบกรัม มันไม่ใช่เรื่องแปลกครับที่ว่าคน Taiwan มาเมืองไทยชอบซื้อป๊อกกี้ชอบซื้อ สาหร่าย ชอบซื้อขนมขบเคี้ยวนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญมาม่า มาม่า Taiwan มาม่า มาม่าเขาเขาซื้อสามสิบบาทที่ไทยเราสิบห้าบาทสิบสองบาทนะฮะ นี่นี่ครับ
รู้ป่ะ มีป่ะ บ้านเรามีอ่ะ
เราไปดูเครื่องดื่มกันนะ นี่ครับเครื่องดื่ม น้ำเขาขวดเท่าไหร่เอ่ย นี่ขวดนี้คือยี่สิบเก้าบาท นี่ฮะ นี่ครับนี่คือ เครื่องดื่มฮะและนี่คืออาหารเวฟ อย่างที่บอกฮะที่ชอบอยู่อย่างหนึ่งคือเขามีห้องน้ำให้บริการ นี่ห้องน้ำ โอเคฮะแล้วก็เขามีโต๊ะนั่งฮะ นี่แผนกหนังสือนะ นี่ครับเขามีโต๊ะให้นั่งทานแบบนี้ครับเกือบทุกที่นะฮะ นี่ครับตรงนี้ พอสั่งอาหารเสร็จนั่งทานได้เลยฮะ ตรงนี้นี่ และนี่คือแผนกหมากฝรั่งลูกอมครับ นี่อยู่โซนนี้ อ่า คือหลายคนที่เคยมานี่คือเป็นเรื่องธรรมดานะแต่สำหรับหลายคนที่ไม่เคยมานี่คือมันเป็นเรื่องแปลกนะครับเป็นเรื่องที่แบบ น่าตื่นตะลึง ไหม <laughs> เออนะ และนี่ครับ อาหารน่ากินไหมฮะ ตรงนี้ดูดิ นี่คือของของต้ม ของนึ่ง นี่ฮะ ก็มีราคา ยี่สิบสอง บาท สิบแปด บาท ยี่สิบห้า บาทเนี่ยฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวผมต้องเดินทางต่อละ
Si Antoine dito. Si Sir Tiago.
นะครับ
Oh, fifty-five.
sorry
Nakita mo yung post na niya?
โอเคนะครับ
Ay,
ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมนะครับ
Hindi ngayon?